ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเป็นคลิปที่ เอโนไม่แน่ใจว่าจะทำดีหรือเปล่านะคะ จริงๆรองพื้นตัวเนี้ยคือรีวิวกันมาตั้งนานแล้วนึกออกใช่ไหม <laughs> แต่ว่าพอคิดไปคิดมาก็มันอาจจะมีบางคนนะคะ ที่แบบเพิ่งจะอยากได้ณช่วงเวลานี้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่ได้อยากได้ ยังไม่อินอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเอโนก็เป็นบุคคลนั้น แล้วพอไปหารีวิวปุ๊บ มันก็จะเป็นรีวิวแบบว่าเก่าๆแล้วแบบ 1 ปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วประมาณนั้น ซึ่งรองพื้นตัวนั้นนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือรองพื้น Dior Backstage Face and Body Foundation นะคะ ตัวนี้นะคะราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,650 บาท ซึ่งตอนที่เราไปซื้อก็คือ Sephora เขาจัดลด 20%นะคะ ก็จะเหลือประมาณ 1,200 1,300 ประมาณนั้น ตัวนี้จะอยู่ที่ปริมาณ 50 ml เฮ้ยเยอะนะทุกคน ถ้าแสงวืบวาบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าใช้แสงจาก Windows ห้องฉันเองนะ เป็นไงล่ะ Windows สีที่หนูเลือกมานะคะ จะเป็น 2WO เนาะ แกะกล่องมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือขวดของเขาเนาะ มันดูเหมือนจะเล็กแต่ว่าปริมาณค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน 50 ml แล้วก็ขวดเขาจะเป็นซิลิโคนแบบว่านุ่มๆ แต่ก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะ ตัวนี้เขาบอกว่าให้เขย่าก่อนนะคะ ก็ อันนี้คือผิวที่ลงตัวมอยเจอไรเซอร์อย่างเดียวเนาะ ไม่ได้ลงกันแดด และนี่คือเนื้อของเขานะคะ อันนี้เราจะต้องบีบขวดนิดนึงเพื่อให้เนื้อไหล ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ เนื้อเขาจะมีความเหลวเป็น liquid เลยแหละ อันนี้เอนูเลือกมาสว่างกว่าผิวสักเบอร์หนึ่งเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าตัว Warm Olive เนี่ยจะมีความเหลือง จะบอกว่าจากที่ลองเมื่อวานนะคือแอบลองแล้วทุกคน เพราะว่าตื่นเต้นค่ะ เห่อของก็ ดูนะ คือใช้มือเกลี่ยได้เลยทุกคนเหมือนเป็นแบบเซรั่มอ่ะ คือเกลี่ยง่ายมาก แต่ว่าเนื้อเขาจะมีความบางค่อนข้างสูงเนี่ย เห็นไหมว่าไอ้นมมีอะไรจ้ำๆแดงๆวะเนี่ย ตัวนี้เขาบอกว่า finish เนื้อมันจะดูเป็นแบบว่า glow สำหรับเอนิวนะ มันค่อนข้างที่จะเป็นงานผิวแบบ แล้วมันสามารถบิวได้เล็กน้อยนะคะ ตัวนี้การปกปิดสำหรับเอนิวเอนิวว่ามันจะอยู่ที่ บางเบา แต่ว่าเอนิวจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือหน้าผากฉันจะดำกว่าส่วนอื่นค่ะ เพราะฉะนั้น เรามาดูกันนะคะ แต่จะบอกว่าเนื้อแบบ smooth แบบลื่นมากทุกคนแบบเกลี่ยเหมือนเซรั่มเลย เดี๋ยวอันนี้เราจะแต้มทิ้งไว้ให้มันแห้งนิดนึงเนาะ เพราะว่าจะได้ปกปิด แต่ก็มาดูเนาะว่าจะปกปิดสักแค่ไหนกันเชียว ทุกคนคือไม่รู้สึกหนักเลย ปกติเอโนเป็นคนที่เกลียดการลงรองพื้นแม้แต่ cushion เอโนยังแบบว่า มันเอือดอะทุกคนเข้าใจไหมว่าพอลงไปอะมันจะเป็นความรู้สึกแบบ อย่างเงี้ยใครเป็นบ้างอ่ะจริงๆขนาดลงกันแดดยังไม่ชอบเลยแต่กันแดดก็ควรลงเนาะเดี๋ยวเรามาลองเกลี่ยกันนะคะ บอกเลยนะรองพื้นตัวเนี้ยถ้าจะเอางานเป๊ะอะทุกคนต้องมีคอนซีลเลอร์นะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ลงเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะคะซึ่งฉันรู้สึกบางเบามากแล้วไม่รู้สึกว่าแบบว่าจับแล้วจะมีอะไรติดอะนึกออกไหม finish ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะมีความว่า glow อย่างที่เขาบอกนั่นแหละแต่มันไม่รู้สึกถึงการแบบ อย่างนี้เลยทุกคนพอลงออกมาทั้งสองข้างนะคะก็จะได้อะไรประมาณนี้ก็อย่างที่บอกนะคะใครอยากได้ความกริบความเป๊ะกว่านี้ก็อาจจะต้องคอนซีลเลอร์เดี๋ยวเอนิวจะลงแป้งแล้วก็ แต่งหน้าคร่าวๆแบบ everyday look นะคะ ทุกคนค่ะก็คือเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะขับรถออกมาก็คือว่า เหตุการณ์แรกนะคะก็คือ
ขับรถออกมาแล้วโทรศัพท์ทำไมเปิดเพลงไม่ได้ YouTube มีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่ายังคุยกับเพื่อนได้อยู่ใช่ไหม ฉันก็งงแล้ว สรุปจ้าเน็ตโดนตัดไม่ได้จ่ายค่าเน็ตค่ะดิฉันลืมจ่ายนะคะ แล้วก็ยังจ่ายไม่ได้ไง เพราะว่ายังไม่มีเน็ตไง ก็ต้องไปหา Wi-Fi จ่ายค่าเน็ตก่อนเนาะ เหตุการณ์ที่สองก็คือ ไปธนาคารแล้ว วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะทุกคน
เหนื่อยใจอะทุกคน ผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะคะตอนนี้ หน้ายังแห้งอยู่เด้อเหมือนแต่งเสร็จใหม่ๆ ตอนนี้ก็กำลังวนรถกลับบ้านนะคะ เหนื่อยใจเลย โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณไม่ประมาณตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบแปด นาทีนะคะซึ่งก็คือฉันนั้นกำลังจะทำการอาบน้ำนอน แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูผิวกันก่อน คือวันนี้ลืมไปเลยอ่ะทุกคนต้องบอกว่ารองพื้นตัวเนี้ยเขาบางจริงๆเพราะว่านิวลืมไปว่านิวแต่งหน้าอยู่ลืมไปว่าแบบทารองพื้น ปกติอ่ะนิวจะเป็นคนที่เกรงมากเป็นคนที่ไม่ได้แต่งหน้าบ่อยแล้วพอแต่งหน้าปุ๊บมันจะรู้ได้ทันทีว่าแบบมันมีรองพื้นอยู่บนผิวนะ
Okay.
อย่าเอาหน้าไปซุกไปถูไปอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะเลอะใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้คือเต็มที่มากทุกคนเพราะมันเบามากในส่วนของผิวนะไอ้นิว ยังมองว่าผิวสวยอยู่แล้วก็ความมันนะคะไม่ค่อย เท่าไหร่เนาะสำหรับเอนิวเป็นคนผิวผสมนะคะซึ่งปกติจะหน้าค่อนข้างมันในช่วงตกเย็นอะ ถ้าทารองพื้น แต่อันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ยังมีเงาๆอยู่หน้าแก้มอยู่นะ เบาๆ ปลายจมูกรองพื้นหายไปแล้วนะคะทุกคน แต่ส่วนที่เหลือก็คือยังนวลอยู่ยังผ่องอยู่เอานะ คือ สีไม่ drop เลย จากเมื่อเช้าที่ทา แล้วปัดแก้มยังอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาใช้กระดาษซับมันกันดีกว่านะคะว่าความมันที่ได้จะเป็นประมาณไหน อันนี้คือความมันที่ได้จากตัวรองพื้น Dior Backstage นะคะ ก็ถือว่าไม่ค่อยมันนะ ถือว่าคุมมันได้ค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัวเอนูนะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าผลลัพธ์คือขึ้นอยู่ของแต่ละบุคคลเลย มันจะไม่เท่ากันเนาะ เพราะว่าผิวคนเรามันต่างกัน อย่างผิวเอนูเป็นผิวผสม ความมันได้ประมาณนี้ก็ถือว่าก็น้อยนะ ถ้าเทียบกับลองใช้รองพื้นในรุ่นอื่นๆนะคะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องคุมความมันเต็ม 5 คะแนนเอโนให้ 4 คะแนนนะคะทุกคน เพราะว่ารองพื้นตัวนี้สำหรับเอโนแล้วค่อนข้างที่จะคุมมันได้ดีถ้าเทียบกับตัวอื่นๆเนาะ ก็ในเรื่องของเนื้อนะคะ เต็ม 5 คะแนนเอโนให้ 4.5 คะแนนเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อมีความเบาบางค่อนข้างเกลี่ยง่ายแบบง่ายมากอย่างที่ทุกคนเห็นคือมันแบบว่าเป็นเนื้อเซรั่มเลยอะแล้วก็ในเรื่องของการปกปิดนะคะเอโนขอให้อยู่ที่ 2 คะแนน ก็พอแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแทบจะไม่ปกปิดอะไรเลย ก็คือลูบไปเหมือนปรับเป็น tint เป็น base ให้มันสวยเฉยๆ แต่ว่าก็ได้บ้างเล็กน้อย ถ้าใช้คู่กับคอนซีลเลอร์ก็จะดียิ่งขึ้นสำหรับเอโนนะ ในเรื่องของการติดทนนะคะ ติดทนกับความมันนี่คือเอโนแยกกันเนาะ เพราะว่าติดทนคือมันอยู่มาจนถึงตอนเนี้ย แต่ความมันก็คือสิ่งเนี้ยนึกออกใช่ไหมคะ แยกกันเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการติดทนเอโนให้ 4 นะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะอยู่ครบหายไปแค่ตรงช่วงจมูกเอง เพราะว่ามันถูกกับแมสด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเอโนไปซุกแม่ซุกน้องทุกคนแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ในเรื่องของราคานะคะ ไม่อยากจะพูดนะคะ แต่ว่าราคาเอาไปแค่ 2 คะแนนพอค่ะ เพราะว่าราคาค่อนข้างแรงด้วยความว่าเป็น Dior ด้วยนะคะ ทุกคนก็เข้าใจแหละเนาะว่าDior แล้วราคามันแพงมันก็เป็นเรื่องปกติของ Dior นะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้นะคะ แบบมารีวิวรองพื้น รีวิวผลิตภัณฑ์อะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะ ใครอยากดูคลิปแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสรรหาทำให้นะคะ ทุกคนพยายามที่จะลงคลิปอยู่แต่ว่าก็เข้าใจเนาะเพราะว่ามันไม่ว่างค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามเอโนนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดตามไว้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ